วันนี้จะมาพาเบิ้งทางไปภูเบียทางไปบอคัาคูเบียว่าจะเป็นอะไรเส้นทางว่าจีสวยงามปานใดเนาะไปหาคูเบียนีย่เป็นะอนะไรเราไปติดตามกันเบึ้งกันเนาะว่าทางนี้จะงามปานใดเขเวิวธรมรมชาติเนี่ยตงต่างอ้อมอกคูเบียไบดิงดีว่าสวยง,งามปานใดเนาะเป็นอะไรไปติดตามกันเลย สซงฟังทางนี้อันนี้ก็เป็นฮาบนบอนขจ้านนะครับบอนเจ้าขายนอกครับจากนี้ไปก็เป็นส่วนยางพาราบ่อเป็นให้เข้าของขจ้าเนาะเดี๋ยวเดตเบิงเนื้อเนาะไปบไทยเด้วยเป็นส่วนยางพาราออเป็นของโซ่พอมอบแถวเขตถุคามนี่ ส graduate, ้นทางก็สิประมาณนี้เนาะลงไปฮะขับจะนะฮาจะพาไปเบื้อง่าจุดชมจุดสมงดีรจุดกกๆเบื้งเห็นควาแต่ว่าเพาจะบคสามารถ่ายได้เนาะฮะมันจะยุ่ไกลเนี่ยอากาศฮับวสามารถเข้าไปจะใกล้่ายอะไร่อพิิตงาของ อันนี้ป็นบอนอ่าพู้นบคำพูดยนี่เขาไปถ่ายไก,ก่เพื่ใ,ให้ถ่ายจะอยู่ไกลเบบนีเนาะอันนี้เป็นเส้นทางอันระว่างเรคนรวมก,กันจะเตอสมบณ์ทางกันประมาณนี้

The the world land, the beauty of nature. ยินดีตอนหาบสู่ดินแดนแห่งอัญมณีแห่งแม่น้ำขอยินดีตอนรับสู่ประเทศลาวผลลาวมีน้ำใจหกความปองดอง เส้นมาเที่ยเมืองามอันนี้เริ่มไปนีจะเป็นขึ้นมานนเ,ปนเป็นทางนั่นนขึ้นเป็เป็นปมตำรวจกอเงป็นปอมตำรวดงุกดาจทเป็นชุดกอนาของบีย ยาน,น,น,นอปปงนีู่ชูงเนี่ยเห็นเเป็นูเบียูเขาเป็นบรนีเลยเป็นอะไรเราไปเบิ้งนกันเนาะว่าทั้งจบจะเป็นอะไรเราไปติดตามนเบิ้งว่าจะเป็นอะไรแท้อ ที่สวย,ยางามบ่เหมือนที่ใดในโลก But บอลน,นี่เราขึ้นภูมานี่เนาะเขาขึ้นภูมาขี่ขึ้นภูมามันจะฮอดจุดอสามแยกตรงจุดสามแยกนี่มีรถเมเจอจรจัตนาเขานี่เนาะสามแยกนี่อ่าไปทางเบื้องซ้ายนี่ไปทางลงเจ้งไปทางลงเจ้งออกไปทางอา่าชิงขวงขางแข่งชิงขวางคนแหละไปทางลงเจ้งคนเลีเ้ยวขวั่วไปเราไปเมืองอนุวงศ์หรือว่าตัวเทศบาลแข่งใสสมบูรณ์ ไปทางลงแจ้งนี่อยู่50ลักอยู่จากจุดสามแยกไปลงแจ้งถ้าไปเมืองอนุวงศ์นี่จากจุดนี้ไปเมืองอนุวงศ์นี่มีอยู่อ่าสิลักเนาะอยู่เมืองไปทางอนุวงศ์เนาะตัวนี้จะเป็นทางลงไปนโมทางลงบนนโมในระหว่างทางเบื้องมุมนี่ครับลมเบิ้งนี้อันตรการก่อนวิวนี่เนาะเป็นอะไร เบิ่งเป็นวิวของผู้คำ้ำทังว่าอ,อยู่พุน่นนี่นี่จูซุมมาเบิ่งนี่ต่นี้เป็นบ้านของผู้คำ้ำหรือว่าเป็นว่าที่พักของพนักงานผู้คำ้ำพนักงานผู้แห่ผู้คำ้คำ,คำอยู่นี่เขาจะจะพักอยู่นี่เบิ้งเนะาะแต่นี้เป็นวิวออมหอบอที่พักอตที่ประมาณนี้เนาะต่อไปเราขี่ลงไปบานโมโลเลย ซึ่งเป็นบ้านอยู่ใกล้กับภูเขานี่เนาะหลังจากเอางลงมาจากภูเขานะเแาก็จะมาก่อนที่ไปห้อเมืองอาจจะเวาต้องได้ผ่านบ้าน,นมโมอา่าบาน,นมโมซึ่งว่าอยู่บ้านกองโบเพเนี่แหละ่ยกองเอบียร์ไมนิ่งนี่เส้นทางก็จะเปื้อนเด้นเนาะทางบ้าน,นมโมทางเข้าบ้านเพราะว่าเส้นทางตัวนี้นี่เป็นเส้นทางของรัดเงินสร้างแต่ว่า สรงนี้ถืออะไรเนี่ยฝนก็นเลยว่ามีการปีพีด้หลายสมควรมาจังๆมีรถใ,ใหญ่มาทางหน้าเนาะเส้นทางลงไปฮาบานาโมนี่เป็นบ้านที่ตั้งเรียบเข็มทางตอนนี้เข็มทางนเลยอยู่ใกล้เข็มทางดิษฐ์ทางส่งฝากทางที่เป็นติมด้วยเือนของประชาชนนีเนาะซึ่งว่าประชาชนยู่เขตนนี่นี่น สุรายเป็นอะไรเป็นประชาชนที่หรือว่าเป็นครอบครัวสุรายครอบครัวแถวนี้เฮ็ดเวียกอยู่กับโบเฮเป็นกรรมกรโบหรือว่าเป็นพนักงานโบเฮตั้งเนาะตามบุติของเตละคุณและเฮ็ดเวียกสุไลเป็นซึ่งโดยรวมมันเป็นตามสถิติหรือมันประชาชนบ้านเฮ็ดเวียกและโบเฮนี่หลายเติมเนาะชามกลุ่นส่งความทางในพุทธคขายโนไมโบขายนี่ไปตาม ซึ่งเราตามพัก่วนตัวนี้นี่เป็นพัก่วนอาหารค้าห้านขายเครื่องขายของอยู่ซซนขวานโมนี่เนาะสุลายกับห้านขายเครื่องนี่ก็มีต่จีนกับเวียดขายเครื่องนี้สุนลาวสุนน้อยคนลาวขายเครื่องนี่สุนน้อยหลายวุลายจะมีคนจีนคนเวียดขายบ้านพักในจะเป็นของคนลาวเด้เนาะอันนี้มาฮอดซุนขวานโม สุขั้วเป็นสุนขัวที่สองเนาะขั้ว้ามไปหาตัวเมืองอนุวงศ์อุปนี้ฝนกําลังชิตุกมาได้บันนี้นะเอาลายใหญ่ห้างเนะาะจีได้ปิดโทรศัพท์แหละฝนตกมาแล้วเป็นจังไดอาฝากกดไลค์กดซับสไคร b ์หรือกดติดตามให้นีเดอร์เอาลายใหญ่ห้างเลยกองสเปียกอะขอขอบใจที่ฮับซูมเนาะขอขอบใจ